สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว นำโดยท่านไพฑูรย์อนุสัตย์ประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวนะคะ ก็ได้มอบงบประมาณสนับสนุนเทพื้นถนนคอนกรีตบริเวณวัด เป็นจำนวนเงิน 45,000 บาทนะคะ เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ให้กับชาวบ้านบ้านโคกกลาง ตำบลหัวดง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะ
นะครับก็เป็นความต้องการ ของท่านผู้ใหญ่บ้านของท่านผู้นำนะครับที่เพิ่นไปยามผมนะครับ ก็เลยว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่นะครับทางกลุ่มออมทรัพย์เฮานะครับก็เลยสนับสนุนนะครับงบประมาณตรงนี้มา ในกลุ่มออมทรัพย์เฮามันมีหลายกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่งก็คือฝากเงินออมเดือนละ100มันมีเงินไปกู้ได้ อันที่สอง เขาก็มีศูนย์สาธิตสินค้ามีสินค้าให้บริการพี่น้องครบวงจรสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกยาบริการเราไปเฮ็ดโครงการเฮ็ดหน้า3 ไร่ได้เขา10 ตัน เฮ็ดหน้า3 ไร่ได้เขา10 ตัน เฮ็ดหน้าจังหวัดเฮ็ดมาตั้งอุบลครับจังหวัด ชัยภูมิครับพี่น้องเขาร่วมโครงการกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิต นะครับลุ่มน้ำเสียว ซึ่งมีหลายกิจกรรมอย่างผมว่านั่นแหละ นะครับกิจกรรม อันที่หนึ่งออมเงินปล่อยกู้อันที่สอง นะครับก็มีศูนย์สาธิตสินค้าขายสินค้าก็ถ้าพี่น้องเฮ็ดหน้า ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดแข็งหรือเฮ็ดหน้า3 ไร่ได้ของ10 ตัน ผู้ใดที่สมัครเข้าร่วมโครงการนี้เขาก็จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เจาะน้ำบาดาลให้ขุดคลองใส่ไก่ให้หาเมล็ดพันธุ์มาให้ นะครับคัดเลือกเอาหมู่บ้านละ3คน4คน เอาผู้ที่ต้องการเฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงๆรู้สึกท่านผู้ใหญ่ไปเบิ่งเลยเนาะ ผู้ใดเคยไปเบิ่งหน้า3 ไร่ได้ของ10 ตันแน่ครับนี่ เป็นยังไงไปเบิ่งแล้วได้แปรงฟันบ่มื้อนั้น ดีบ่ยาสีฟันน่ะ จังหวะน้องไม้ลืม
วันนี้นะคะมีความรู้สึกอย่างไรคะ ที่ทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวของเราได้มอบงบประมาณในการเทพื้นถนนคอนกรีตค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมในนามของตัวแทนพี่น้องชาวบ้านโคกกลางหมู่ 5 และหมู่ 14 มีความ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางท่านประธานกลุ่มลุ่มน้ำเสียวได้มีงบประมาณ มาสนับสนุนวัดบ้านของเราและ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านครับผมและอนาคต ข้างหน้าผมคิดว่าท่านก็คงจะมาดูแลวัดบ้านของเราอีกนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะ